<laughs> กว่าจะได้แต่งงาน เช่นเดียวกับการปลูกดอกฝ้ายคือเป็นเส้นได้ได้จะได้นั่งนี่เดือนหนึ่งเจ้า
โอ้
โอ้โห
โอ้หมอสังโฆ
สลักเพชรนี่เข้าก้นก่อนนะ
โอ้
<laughs> กว่าจะได้เส้นได้จะอี้
อืม
อืม
สีขาว สีน้ำตาล
เออมันทำไมคนละสีสีกันนะครับแม่
มันคนละพันธุ์ว่ะเจ้า
คนละพัน
คนห้องฝ้ายสีตุนปลูกออกมาเป็นสีน้ำตาล
อ๋อ
อืม
นี่คือกลีบดอกสีแห้ง
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
ทีนี้หาฟังมันไม่มี ครับที่ไม่ได้ทำไอ้
อ่า โอ้นี่มันสี
นี่คือดอกฝ้ายที่ถูกรีดเม็ดด้วย
ที่อะไรเสียบ
อ่า
เครื่องนี้เจ้า
เดี๋ยวหา
รีดเม็ดนะมันดีดี
อ่า
คือน้องคนงามรีดเม็ดฝ้ายเหียก่อน
อืม
นี่คือเครื่องรีดเม็ดนะเจ้า
อ๋อ
พี่พี่เสื้อดอกจะไปสั่งปลาหมึกนะเขาเจ้าไม่ได้ขายปลาหมึกนะ
อืม
<laughs> ดีไฟเจ้าดีไฟ
อืม
อ้ออีดออีด อีสานเรียกอิ่วน่านเรียกอีด เหนือเรียกอีด อีดฝ้ายคือ
ปิดไฟ
เครื่องรีดเม็ดแล้วเม็ดหล่นข้างหลังเจ้า
อ๋อ
เอาเม็ดไปปลูกต่อเขาจะได้ฝ้ายสีตุนเจ้า
อืม
อืม
แล้วทำไมเราถึงได้ชุดข้าราชการสีนี้ค่ะ
อ๋
อ๋อ
อื
พอเอ
อ
มมันมี
สมัยแต่ก่อน
จะ
เหตุผล เ
เนี่ย
อีมันเป็นจะ
ตียวตัวไปโรงเรียนสมัยก่อนสีนี้ก็
สีนี่แหละ
อ่าจะอีก็
อืม เพราะนั้นกางเกงเจ้าบ่าว ชุดเจ้าสาวที่บริสุทธิ์จากดอกไม้สีขาว นั่งฝึกวิชากันหน่อย กลีบดอกที่แห้งมีประมาณสามกลีบดอกของดอกไม้พันเม็ดใหญ่ ถ้าเป็นพันเม็ดใหญ่เราสามารถแกะเมล็ดได้ หนูจะบอกว่าหนูเคยเห็นขนมปุยฝ้ายใช่ไหม
อืม อืมมาอย่างมา
อืม
อืม
จากอี
มันมาจาก การได้เห็นห้องธรรมชาติ การได้เห็นแกะเม็ดง่ายของเม็ดใหญ่
อืม
รีดเม็ดสำเร็จเสร็จดี คือน้องคนงาม ตีฝ้ายให้มันฟูฟู เม็ดเอาไปปลูกหน้าฝนเนอะ
อืม
เก็บหน้าหนาวกระจายตีฝ้ายให้มันแตกตัว แล้วเขาก่อยมีกิ๊ก
อ่า
แหม พี่ปีเสื้อขาวนี่เกิดอย่างที่มันแดง
เออนั่นหน้าตาเหมือนกึดขนาด
อืมเกิดเหมือนเฮาน่ะ
อืม
เอ้ยพี่เออพวกเดียวกันนะ
ตีฝ้ายละให้มันฟูฟู
โอ้ฟูละฟูละฟูแล
เออฟูแต้เฮ้ย้
ว
ขอขออีกอันแล้วขออีกอันแล้วมันฟูแต้เลยเล่นอีกนะ
ตีฝ้ายละให้มันฟูฟู
อืม อ่าอ่าขอ
มีเครื่องตัวช่วยไหม ตีแค่นี้มันจะพอหรือ
อ่า อืม
เราต้องไปหาตัวช่วย
อืม อ
นี่คือ
ืม
ได้
กงดีดฝ้ายให้มันฟู
โอ้
ไม่ใช่ธนูที่จะไปปักอักษรรักคนเสื้อดอก
อืม
เอ๊ะแหละ
เนี่ย
<laughs> นั่นแหละสะดุดความหล่อทำใจบ่ค่อยได้เว้ย
อืม
ความหล่อ
อืม
เดี๋ยวกับ